สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่าน มาอีกแล้วช่องหมอลำเทิง เป็น EP 2 นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ EP 1 นะครับ ยกเสาแหกยกเขาขวัญให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง EP 2 นะครับ ตอนต่อไป
โต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง
สุปะภาตัง
สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง
ปะณิ
ธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ ชะยันโต โพธิยา มูเล
สักยานัง
นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร
อภิเส
เก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง
สุขะโณ
สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง
ปะณิ
ธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
ครับ หลังจากครูบาอาจารย์เพิ่นสวดชยันโตครบสามจบแล้วนะครับ บัดที่นี่ก็พวกรถเครน พวกชาวบ้านชาวช่อง พวกช่างก็พากันร่วมกันบัดนี้ ร่วมกันมาจัดเสา มาตั้งเสาให้เป็นที่เรียบร้อย มาจัดการให้เป็นสิริมงคลนะครับ พี่น้องชาวบ้านหลายๆ คู่หลายๆ คนก็ผู้อยู่ในพิธีก็ได้เบิ่ง ก็ได้แยง ก็ได้ร่วม ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างไปนำกันนะครับ หลายๆ อย่างหลายๆ แนว จั่งว่าเบิ่งไปแล้ว แต่ว่าท่านผู้ชมมาเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ ให้กับช่องหมอลำเทิง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิงนำ มาเบิ่งแล้วมีหยังก็เว้ากันคุยกันนะครับ สนับสนุนกันไปได้เลยนะครับ หลังจากตั้งเสาแฮกเสาขวัญแล้วแล้ว บัดทีนี้ก็มารวบรวมเอาเสาม้วนนี้ขึ้นรถไปตั้ง มันมีอยู่ข้างละสามต้น ท่านผู้ชม มีอยู่ข้างละสามต้นนะครับ ตั้งขึ้นแล้วแล้ว ระหว่างเสาแฮกกับเสาขวัญ บัดทีนี้ก็สิมาเอาเสาซุมนี้ขึ้นไปตั้ง บัดนี้ ตั้งข้างละสามต้น รวมแล้วมันสิเป็นหกต้นนะครับ มันสิเป็นหกต้นก็ติดตั้งให้มาเพื่อความแข็งแรงนะครับ เป็นไม้ เป็นเสาไม้ขนาดใหญ่ มันดีนะ มันมีเครนเนาะ คันแม่นสมัยตั้งแต่พ่อแต่แม่นี่บ่มีปัญญาสิเฮ็ดขึ้นได้ล่ะท่านผู้ชม มันบ่มีเหื่อมีแฮง บ่สามารถสิตั้งเสาได้ หามนี่ข้างละ 20 คนนี่ก็สิบ่ขึ้นเนี่ย มันบ่แม่นต้นไม้ต้นน้อยๆ นะครับท่านผู้ชม ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ เทิงงา เทิงต้นแดง เทิงต้นจิกนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เอามาเฮ็ดก็ได้ ครูบาอาจารย์เพิ่นอยากได้ของใหญ่ เพิ่นอยากได้บักใหญ่ว่าซั่นแหม ก็เลยไปได้ใหญ่ๆ มา บัดนี้ก็ได้ลงทุนจ้างเครน ก็ไคอยู่นะครับ ยกเสาหกต้น ผู้เพิ่นมายกให้ก็ส่ำว่ามายกฟรีนั่นล่ะ เพิ่นว่าเติมน้ำมันให้ 2,000 เด้อ สิมายกให้ว่าซั่น ทำเวลาอยู่เคิ่งมื้อพุ้นเด้ท่านผู้ชม บ่แม่นว่าเฮ็ดคราวเดียวเด้ ธรรมดาแล้วคันแม่นว่ารับจ้างกันนี่ 10,000 เพิ่นก็สิบ่ยกให้ดอก เพราะว่าไม้มันก็บ่ได้มากองอยู่หม่องเดียว มารวมอยู่หม่องเดียวเลย เอาเข้ามา ก็เอาไปถิ่มไว้คู่หม่อง ขอให้มันมีฮ่มเนาะ เพิ่นก็เอาไปทุบเปลือกมันออก เพิ่นก็มาขัดสีสวีมัน อันนั้นมันบาดนี้ ไอ้ม้วนแกนมันนั่น ทุบเปลือกถิ่ม แล้วก็มาขัดเอาแกนมันดีๆ นะครับ เอาใบอิหยังก็ใบหินเจียบ่ เอาไอ้ตัวใบขัดเนาะ หินเจีย เพิ่นก็มาขัดไงกรุบถีบกรุบแดน โอ้ย จั่งแม่นออนซอนหลายท่านผู้ชม เอ้า แม่นจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิป มันสิมี EP ต่อไปอีกเรื่อยๆ อยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีครับ